เป็นทำอาหารหรือเปล่าคะ
เป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับอาหารที่ทำทางวิทยาศาสตร์เอาวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมทางอาหารอะไรเงี้ยครับ
น่าจะเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตอาหาร
เรียนเกี่ยวกับเชฟแล้วก็ประกอบอาหารในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ
เราจะพาคุณไปดูว่าคณะอุตสาหกรรมอาหารแท้จริงแล้วเขาเรียนอะไรกัน
ด้วยความที่ต่างคนที่มาเรียนพื้นฐานต่างกัน ชั้นปีที่หนึ่งเรียกได้ว่าเน้นไปที่การปรับพื้นฐานความรู้ เช่น เคมี ฟิสิกส์ จุลชีวะทั่วไป ทักษะภาษาอังกฤษ การพัฒนา soft skill ข้อดีนะหรอ ก็เราได้เรียนรวมกับคณะอื่นๆไง เราจะได้มีเพื่อนๆหลากหลายต่างคณะ แต่ละคณะก็ไม่เหมือนกัน สนุกไปคนละแบบ แต่ก็ยังมีวิชาเรียนที่เกี่ยวข้องกับสาขาด้วยนะ ทั้งชีวเคมีของอาหารและโภชนาการ การเขียนแบบวิศวกรรม รวมถึงการเสริมสร้างความเป็นผู้ประกอบการด้วยวิชานวัตกรตั้งแต่ปีหนึ่งกันเลย
ชั้นปีที่ สอง เราจะเริ่มเข้าสู่วิชาของสาขาที่เข้มข้นขึ้น และเน้นวิชาพื้นฐานที่สำคัญทางอุตสาหกรรมอาหาร เช่น กระบวนการแปรรูปอาหาร Food Processing การวิเคราะห์และควบคุมคุณภาพอาหาร Food Analysis จุลชีววิทยาในอาหาร Food Microbiology สำหรับคนที่เรียนหลักสูตรสองปริญญาต้องเรียนหนักหน่อย ควบคู่กันไปทั้งสองคณะ เพื่อพื้นฐานที่แข็งแกร่งทางด้านอาหารและวิศวกรรม
ก้าวสู่ปีที่ สาม เรียกได้ว่าเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารแบบเต็มตัว รวมถึงการเน้นการลงมือปฏิบัติ เพื่อให้นำไปใช้งานได้จริง ปี สาม นี่แหละจะเป็นปีที่บ่งบอกตัวตนของเรา ว่าเราจะเลือกความเชี่ยวชาญด้านใด ผ่านวิชาเลือกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร Food Science and Technology เน้นความรู้เฉพาะวิชาชีพด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารขนาดใหญ่ เช่น การจัดการการผลิตในอุตสาหกรรมอาหาร เช่น แลบนม การพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร กลุ่มเทคโนโลยีการบริการและการจัดการ Food Service Management เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหาร ต่อยอดด้วยการประยุกต์ใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร ในธุรกิจอาหารและงานครัว กลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพทางอาหาร Food Biotechnology การนำความรู้ด้านเทคโนโลยีชีวภาพจากจุลินทรีย์ ผสมผสานกับความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร พัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์อาหารที่ลอกเลียนแบบได้ยาก เช่น การผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือแลบวัดตัวอย่างเบียร์ และอาหารโปรไบโอติกและอนุพันธ์ เป็นต้น กลุ่มการจัดการความปลอดภัยอาหาร Food Safety Management เรียนรู้การควบคุมคุณภาพอาหาร เพื่อผลิตอาหารที่มีคุณภาพและความปลอดภัยให้แก่ผู้บริโภค อาทิเช่น การวิเคราะห์อันตราย และการควบคุมจุดวิกฤต แถมปีนี้ยังเป็นปีที่เราต้องออกไปฝึกงานข้างนอกด้วยนะ
ในปีนี้จะเป็นปีที่เน้นการนำความรู้ที่เรียนมาทั้ง สี่ ชั้นปี มาประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาในอุตสาหกรรมอาหารจริงๆ ทั้งการเลือกแผนการเรียนมาตรฐาน แก้โจทย์ปัญหาผ่านงานทดลอง และวิจัยร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษา เน้นความเข้มข้นทางวิชาการและวิชาปัญหาพิเศษ แผนการเรียนสหกิจศึกษา แก้โจทย์ปัญหาร่วมกับโรงงานอาหาร เน้นประสบการณ์การทำงานจริง เสมือนพนักงานในบริษัทนั้นๆ นอกจากนี้เรายังมีแผนการเรียนนวัตกรรมและสตาร์ทอัพสำหรับคนที่อยากมีธุรกิจของตนเอง และมีแผนการเรียนแบบฝึกงานต่างประเทศตลอด หก เดือนสำหรับคนที่อยากโกอินเตอร์อีกด้วย
ตลอด สี่ ปีที่นักศึกษาเรียนมา พวกเราเชื่อมั่นว่าคณะอุตสาหกรรมอาหาร สจล ได้มอบความรู้ที่เต็มเปี่ยมให้กับนักศึกษา ที่สามารถนำไปต่อยอดพัฒนาในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมการแปรรูปอาหาร ตอบโจทย์การเรียนตามความถนัดของผู้เรียน เพราะการเรียนตามความถนัดจะทำให้คุณก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม คิดถึงอาหาร คิดถึงคณะอุตสาหกรรมอาหาร The World Master of Food Innovation
และอย่าลืมมาเรียนกับเรานะคะ